คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลพันชาลี มีที่ทำการตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลพันชาลี โดยในที่ทำการแห่งนี้จะเป็นสถานที่รวมตัวของคณะทำงานขับเคลื่อนตำบลทั้ง เก้า คน ในการประชุมหารือตรวจสอบความถูกต้องของโครงการที่สมาชิกยื่นขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน หรือเงินอุดหนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และนอกจากนี้คณะทำงานยังได้มีการประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในเวทีการประชุมหมู่บ้าน ตำบลและสื่อออนไลน์ เช่น เฟซบุ๊ก ไลน์ คณะทำงานยังเป็นต้นแบบในการสวมใส่ผ้าไทย เพื่อเพิ่มภาพลักษณ์ที่ดีขององค์กรสตรี อีกทั้งคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลพันชาลี ได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ตามแผนการดำเนินงานรับสมัครสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทำให้ปัจจุบันตำบลพันชาลีมีสมาชิกในระบบ แอล เอ็ม ณ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สามพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลพันชาลี โดยมีนางพิไลวรรณ ศรีสงครามหัวหน้าคณะทำงานได้ร่วมกับคณะทำงานอีก แปด ท่าน ในการส่งเสริมติดตามสมาชิกกองทุนที่ได้รับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนให้กลุ่มอาชีพ นำผลิตภัณฑ์มาขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มอาชีพเลี้ยงโคได้นำมูลโคมาแปรรูปเป็นปุ๋ยมูลวัว และนำมาขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปของตำบลพันชาลี
พวกเราคณะขับเคลื่อนตำบลพันชลีนะคะ หลังจากที่ว่าเราได้ประชุม ไตรมาสของเราแล้วหลังจากเสร็จการประชุมแล้วเราก็ได้มีการ มาเยี่ยมนะคะผู้ที่ กู้เงินจากกองทุนบทบาทสตรีนะคะ มาประกอบอาชีพพวกเรานะคะ ชาวพันชรีเราให้กำลังใจกันนะคะ แล้วก็เราก็ได้แนะนำว่ากลุ่ม อื่นๆที่สนใจนะคะ มาปรึกษากับพวกเราได้ เราพร้อมที่จะให้คำแนะนำกับทุกท่านเพื่อมีเงินประกอบอาชีพต่อไปค่ะ
นอกจากนี้คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลพันชาลี ยังได้ส่งเสริมให้สมาชิกสตรีเข้ารับการพัฒนาศักยภาพตนเอง และกลุ่มองค์กรร่วมกับหน่วยงานภาคีต่างๆ อันส่งผลให้สตรีตำบลพันชาลีมีศักยภาพมีทักษะในการสร้างอาชีพสร้างรายได้เพิ่มมากขึ้น และสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมีการออมเงินในกองทุนชุมชน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตนเองและครอบครัว